คือบ่หอมลูกไส้จากของเนี่ย บอกเขาบ่หอมติดจังเนี่ย
สระบุรีเหรอวันนี้ วิหารแดงเหรอจ๊ะ ใช่ไหมเนี่ย อุ้ยน่าจะใช่นะเนี่ย <laughs> มาก่อนหมู่ก่อนมาสวัสดีครับเฮ้ยน่ารักมาก
จากขอนแก่นเลย
ว้าย ผู้ชายอยู่บนรถใครเนี่ย แม่จานทำไมมาเร็วจังเลยไปเว็บม่านรูดมาแล้วนี่ว้าย
ตกใจเลย
ตกใจกล้องใช่ไหม
เย้
ใส่ ใส่เขาสิ
คนเบิ่ง 5,800
ใส่เขาคือว่าเขาสิไปเบิ่งโตเกียวเขามานั่งกันอย่างอยู่ทั้งหลังปลาเลย โอ้ยปวดโพ่ไม่หักบ้านนี้ ดูสิป๊าดคอนโดเรียกลาบสาบอยู่ เมาแล้วก็นอนอยู่นี่แหละพี่น้องจ๋า อืมเอ้ยปวดโพ่ดิเราพอโจกดิแม่กล้องนี่
เอาครับผม
ว่าเอาไปจันแบงค์20ว่าเอาแหม
อ๋อมันมีแบงค์20แหม
ครับก่อนเลยครับก่อน
เอาแบงค์20เอามาลูกเอา
เอาครับ
ครับ
อันนี้เอายังเอาไหม
เริ่มเอาแล้ว
เริ่มรู้แล้วดิอันนี้เอานี่เอานี่เร็วรีบเอาก่อนเร็ว
เอา bye bye ก่อน bye bye ยายก่อน bye bye
ถ้าขึ้นหน้าเวทีมันจะไม่เหลือนะลูก มันจะเหลือเหรียญ
น่าหยิกมากเลย
มันจะเหลือหรือไอเหรียญวันนั้นหนูได้
20 บาท
20 บาท
เอาได้ตังค์แล้วต้องขอบคุณเหมือนใหม่พัชรี
ขอบคุณค่ะ bye bye ด้วย
แม่อันนี้สิเอาไปอยู่บ่
มาซื้อบัตรจองตั๋วกันนะจ๊ะ
20 บาท
ซื้อเผื่อด้วยเดี๋ยวตังค์ให้
สักใบหนึ่ง20 บาท
เราจะขึ้นเวทีแล้วโตเกียว
ชุดลายๆเข้ามาทางนี้ จุดธูปจุดเทียนไหว้พระกันทางนี้โยม อนนท์ร้านหมาล่าโยมไป
ยืมเงินศิลปิน
ไปที่ว่ามันนอกกันตาเราขึ้นชื่อว่านางฟ้ารถแห่
ยืมเงินศิลปินมาทำบุญแม่ฉัน
ตัวแม่สยาม อนุโมทนาบุญกับแม่แม่พี่ผู้ร่วมทำบุญด้านหน้าเวทีด้วย ก็อยากมีไว้ลาวยอมเสียสาวให้ไม่แคร์ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแล้วชื่นชมแล้วรถรักไม่จางบางคืนนอนแล้วหัวใจสงเศร้า คิดถึงเจ้าตอนก่อนเมียก็โทร ลึกซึ้งด้วยตา แล้วโอ้ย
คนนี้เขาเป็นเส้นตัดบอลได้คนนี้มาโกนี่เพราะว่ามาจากต่างประเทศ แม่
คนนี้ให้คนนี้หอมจ้ะ
มีจอยนี่หอมคนดีดี คือบ่หอมลูกไส้จากของแน่ บอกเขาบ่หอมติดจังแน่ ไม่ได้คือบ่อยากหอม ไม่ได้คือบ่อยากหอม ผู้หนึ่งหอมผู้สองก็อยากหอม ก็เลยหอมเบิดทุกคนงานเลยนี่
ดงคนกินดอกยิ่งใหญ่ข้าไทยผู้ดีไม่ได้แค่วันกล่าวรักกันอายยอมยกของข้า
ใช่กูได้เขาดูที่ไป มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อุ้ยมาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากทำใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นอักลงเองอ่ะต้องรอดได้ก็ต้องตามต้องให้มันก็พอที่บอกใจเจ้ากันก็
เจ็บจนเหลืออด ก็โปรดได้แต่นานเพราะใจที่ทรมาน คอยนานจึงอา สิ้นลม